สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรามานำเสนอโครงงานเครื่องบีบขวดอัตโนมัติ ที่ต่อยอดจากเครื่องเดิม ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
วัตถุประสงค์มีดังนี้ค่ะ 1. เพื่อเป็นการส่งเสริมแนวคิดการรักโลก และใช้พลังงานทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า ช่วยลดปัญหาโลกร้อน 2. เพื่อต่อยอดเครื่องบีบขวดแบบเดิมที่มีอยู่ โดยการสร้างชุดควบคุมสวิตช์ให้เครื่องสามารถทำงานต่อเนื่องได้อัตโนมัติ 3. ลดเวลาการทำงาน ประหยัดพื้นที่ในการเก็บขยะจำพวกขวดพลาสติก 4. เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และได้ฝึกความสามัคคีในการทำงานเป็นหมู่คณะค่ะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ได้ประยุกต์วัสดุเหลือใช้ เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่ม และใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่า 2. ประหยัดเวลาและลดการเมื่อยล้าจากการทำงาน ช่วยประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บขวดพลาสติกมากขึ้น 3. ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีความสามัคคีในการทำงานเป็นหมู่คณะ การคิด วิเคราะห์ การวางแผนการดำเนินงาน และการแก้ไขปัญหาร่วมกันค่ะ
วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการดำเนินงานมีดังนี้ค่ะ 1. สวิตช์เครื่องบินหรือสวิตช์คันโยก 2. จุกปิดรูท่อและฐานรอง 3. แผ่นอะคริลิกใส 4. สปริงและวัตถุเหลือใช้ 5. สกรูและน็อต
6. กาวอะคริลิกและพู่กัน 7. คัตเตอร์ 8. ไขควงแฉกและประแจ 9. ตะกรวดและหัวแร้ง 10. ไม้บรรทัดเหล็ก
ค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ ขั้นตอนที่ 1ทำการเปลี่ยนสวิตช์เดินหน้าถอยหลังใหม่ให้เป็นแบบคันโยก และสวิตช์เริ่มการทำงานและหยุดฉุกเฉินได้ ขั้นตอนที่ 2 สร้างชุดควบคุมสวิตช์คันโยกเพื่อเป็นตัวช่วยให้เครื่องสามารถทำงานเองได้อัตโนมัติ ขั้นตอนที่ 3 ติดตั้งชุดควบคุมสวิตช์คันโยกเข้ากับตัวเครื่อง ขั้นตอนที่ 4 ปรับตั้งระยะการทำงานของเครื่องให้ได้ตามต้องการ ซึ่งเครื่องสามารถเลือกทำงานได้ 3 ระบบดังนี้ 4.1 ระบบที่ใช้การควบคุมโดยผู้ทำงานเอง ทั้งการเลื่อนเข้าเพื่อบีบและเลื่อนออกเพื่อคลายการบีบขวด ในแบบเดิมก่อนการพัฒนาต่อยอด
4.2 ระบบที่ใช้การควบคุมโดยผู้ทำงาน ในการเลื่อนเข้าบีบเพียงครั้งเดียว แล้วเครื่องจะทำการบีบและเลื่อนออก เพื่อคลายการบีบขวดโดยอัตโนมัติ 4.3 ระบบที่ผู้ทำงานสามารถใช้เพียงแค่การเปิดสวิตช์เพื่อเริ่มต้นทำงานเครื่องจะทำงานโดยการเลื่อนบีบและคลายการบีบขวดอัตโนมัติซ้ำไปซ้ำมาจนกว่าผู้ทำงานจะปิดสวิตช์ทำงานลง ขั้นตอนที่ 5 ตัดแผ่นอะคริลิกและประกอบแผ่นอะคริลิกด้วยกาวให้ได้รูปทรงตามที่ต้องการ จากนั้นนำไปครอบปิดชุดกลไกควบคุมคันโยก ยึดสกรูให้แน่นเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดจากกลไกได้ ขั้นตอนที่ 6 ทดสอบการทำงานของเครื่อง
ต่อไปเป็นการทดลองการทำงานของเครื่องครับ โดยเริ่มต้นจากระบบที่สอง ต่อไปเป็นระบบที่สามครับ
ค่ะ หลังจากที่เราได้ทำการทดลองกันไปแล้ว สามารถสรุปผลการดำเนินงานได้ดังนี้ หลังจากที่พัฒนาและปรับปรุงของเครื่องบีบขวดไป สามารถมีทางเลือกในการทำงานเพิ่มขึ้น 2 ทางเลือก ซึ่งผู้ปฏิบัติงานนั้นสามารถเลือกการทำงานได้ตามความต้องการ และเพิ่มความสะดวกปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ข้อเสนอแนะ สามารถนำเครื่องไปพัฒนาหรือต่อยอดเพิ่มขึ้น เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีมากขึ้นต่อไปในอนาคต
กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ